ลากเส้นจับคู่สิ่งของที่เหมือนกัน
อย่าโปะอย่าโปะฉันรู้นะ
ไม่บอก
ฉันรู้ฉันรู้
ฉันรู้ก็ทำเลย
อันนี้น่าจะไม่มีนะไม่เห็นมีเลย
ดูดีๆ
โอเค
Good job.
อันนี้ต้องบอกนะ
ไม่บอก Good.
โค้งเลย
พลาด โอ้มีไซส์กลับด้วย อ่ะ เริ่มใหม่ ดูดีๆก่อนจิคราวหน้า
หนูก็แม่
Good. Next next.
ไม่มี
อุ้ย สุดยอดเลยนะนี่ สู้ๆ
ต่อไปทอง
เอาให้ถูกนะ
เธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาวงกตนั่นน่ะ ถอยกลับ ใกล้แล้ว โอ้โห โอ้โห สุดยอดอ่ะ โอ้โห ว้าว สุดยอด สุดยอด เก่งมาก
ทำไมเป็นเขาวงกูดอ่ะ
เขาก็ท้าทายให้เด็กๆว่าจะไป หาเป้าหมายเจอไหม Good.
เขามงกุฎเหรอเนี่ย ไม่ทางติดทางติด เอ้า ทางเยอะ ทางติดนะไม่มีทางที่ไหนไปแล้ว ไปหน้านี้กับหน้าให้หมดเลยนะ
Yes. ไม่ต้องเยอะหรอก
ทำไม
ทำวันละ5 หน้าก็พอ
ไม่เอา มันสนุก
แต่ว่ามันดึกแล้วนะ
ไม่ ทางโค้ง ไปทางไหนแล้วเนี่ย
ให้จับคู่ภาพ ที่เหมือนกัน เฮ้ Good job.
อันนี้ขับไม่ติด
หนอนคือตัวอะไรอะลูกหนอน หนอนไปหาหนอนเหรอ
ไม่มี
ดูดีๆใจเย็นๆเล็งด้วยสายตาก่อนแล้วค่อยลาก
คน ทางเนี้ยถูกแล้ว
อะเด้อ Good job very good love ฉันนะ